เบ่งออกมาลูก อืบ อืบเบ่งออกมาลูกอืม เบ่งออกมาลูก เบ่งออกมาลูกเออเบ่งออกมา แต่เกิดขึ้นมันหมดแล้ว เงยละเนาะ เงยแล้วลูกเอาเบ่งออกมาลูก เบ่งออกมาลูกเบ่งออกมา เบ่งออกมาลูก เป็นของหายากนะครับเป็นของกายสิทธิ์นะครับ ครับ รอบนี้น้องเพิ่งจะให้มาหนึ่งรกนะครับ น้องเคยให้มาแล้วนะครับสี่รกนะครับ นี้เป็น คอกที่สามนะครับเป็นคอกที่สามของโซดานะครับ คอกที่หนึ่งให้สองรกนะครับ คอกที่สองก็ให้มาอีกสองรกนะครับไปดูรอบนี้นะครับว่าน้องเขาจะให้มาอีกกี่รกนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะขอปิดแสงก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่รบกวน น้องเขาจะคลอดลูกนะครับ ครับก็หลังจากที่ น้องโซดานะครับ น้องแมวที่ได้คลอดลูก เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าน้องคลอดลูกได้สี่ตัวนะครับ น้องก็ได้แบ่งรก นะครับเอาไว้ให้หนึ่งรกนะครับก็เป็นคอกที่สามนะครับสำหรับ น้องโซดานะครับที่ได้แบ่งรกให้กับทางอาสมของเรานะครับก็นี้จะเป็นชุดที่สามนะครับคอกที่สาม อันนี้จะเป็นชุดที่สองนะครับชุดที่สองก็ได้สองรกนะครับ ชุดที่หนึ่งก็ได้สองรกนะครับแต่ชุดที่สามคอกที่สามนี่น้องแบ่งให้หนึ่งรกนะครับเพราะว่า น้องกินไปสามนะครับเมื่อวานนี้น้อง คลอดลูกรู้สึกว่าจะเหนื่อยมากนะครับแล้วก็มีอายุเยอะแล้วนะครับก็วันนี้ครับ ทางอาสมก็จะได้ ทำขันรับขวัญนะครับทำขวัญรับขวัญให้กับ รกแมวนะครับน้องแมวที่จะได้เอามาไว้เพื่อที่จะเสริมบุญบารมีเสริมโชคลาภนะครับก็เรามาทำพิธีนะครับ ทำพิธีรับขวัญนะครับ น้องแมวกันนะครับ พร้อมกับตั้งชื่อให้นะครับน้องแมวนะครับ จะได้ทำพิธีนะครับทำขันห้ารับนะครับ ตาม พิธีกรรมที่ครูบาอาจารย์ได้แนะนำไว้นะครับก็จะมีการจุดธูปเทียน บูชาพระนะครับไหว้พระก่อนนะครับ อิมินาสักการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุมานิมามามาซื้อของเรามารักเรามาหาเรามาสิมา มะมะอะอุมานิมามามาซื้อของเรามารักเรามาหาเรามาสิมา มะอะอุมานิมามามาซื้อของเรามารักเรามาหาเรามาสิมา อ่ะข้าจะตั้งชื่อให้เจ้า ชื่อว่า น้องรับโชค ต่อไปนี้รกแมว รกนี้มีชื่อว่า น้องรับโชค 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 มะอะอุมานิมามามาซื้อของเรามารักเรามาหาเรามาสิมาสาธุสาธุ สาธุ